สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในเกม HON นะครับในโหมด rank CM นะครับกับฮีโร่ Artillery นั่นเองนะครับ ยังอยู่ในคอนเซปต์กดคนเดียวนะครับ หรือว่า solo rank นะครับ เป็น Artillery hard lane นะครับหรือว่าเลนล่าง
รีบต่อไปไปรีบไปรีบไปรีบ
แป๊บนึงนะครับผมขอเบาเสียงลำโพงนิดหนึ่ง อ่ะมันดังเกินไป
เราสู้กูไม่ไหวหรอก late game อ่ะ
นี่สเกลสู้กูไม่ไหวล็อก late game ก็มาดี
เอ้ยหน้าตันแม่งเลยว่ะโอ้โหเสียดายว่ะ
ไม่ได้
ยังไม่ได้อัพ3มาดิ
ระวังโดนนะ มองอยู่ดิ
เกมนี้ผมว่า mission ผมว่าจะทำ Doom เว้ย หนูปุ๊บแล้ว Doom อะไรอย่างนี้เลยนะ rank 2ตัวน่าจะกด Devour ได้แหละ
เฮ้ยมันเอาจังมันเอาจัง โอ้ ตาย โหขนาดนั้นเลยเหรอวะ
นี่เนี่ย อัดเลยอัดเลย
เออว่ะ มึงเติมเลือดมันเดินมาเข้ามาหาเลยด้วย แม่งสุดยอดว่ะ เหมือนเก่งจังวะ
เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว เออ มุมแมลงหมุนกลับว่ะ
นี่เหรอมึงตายเองนั่นน่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ใส่แม่งเลยมา
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ Artillery ผมรู้สึกว่าผมน่าจะทำบ่อยอยู่นะ รู้สึกว่าล่าสุดลงไปนี่น่าจะเดือนที่แล้วมั้ง คือผมคิดอะไรไม่ออกไงผมก็กดไปก่อนแล้วกัน ให้หัวมันโล่งๆหน่อยเดี๋ยวค่อยทำตัวที่คิดอยากจะทำอีกสักตัวหนึ่ง ผมไม่มีบูทอะไม่มีรองเท้าไงถ้ามีรองเท้าน่าจะรอดอยู่มั้ง
You are mine.
ยิงคู่ยิงคู่ ผมเล่น Artillery ผมเน้นเป็น 1-3 นะครับ
หีแม่อะไร
อ่ะผมโดนทิ้งว่ะ
ช่วยล้าง
ผมโดนทิ้งเฉยเลยอะไรกันวะ
A short donor that is.
คลิปอยู่
ขาดเธอไปแล้วฉันจะอยู่อย่างไรเนี่ย
Wee body lass.
มาดิ
Get me scunnered with this here.
เฮ้ยได้อยู่ ยังดูก่อนเลย
A short donor
ยืนกลางแป๊บแล้วกัน
Aye, aye, I'm going.
ผมขอยืนกลางสักแป๊บแล้วครับ
Aye.
อยู่ล่างไม่ไหวอ่ะเป็นเดโวอ่ะโดนดึงก็ตายอ่ะ
แม่งเลยต่อไปได้อยู่เออ
Get me
ตีปะไม่มี
this here. Quit your havering. Get me scunnered with this here. Aye, aye, I'm going.
อัดเลยอัดเลยอัดเลยหมดแม็กหมดแม็ก ผมต้องว้าวอ่ะผมกลัวสเกล
มาโยกที
เมื่อกี้แม่งงั้นน่าจะ stun หลบ skill หนึ่งผมนะ
Aye.
เดวกดมาแล้วว่าไม่อยากลงไปล่างเลยว่ะ
Havering.
เพราะข้างล่างมันอันตราย
Get me scunnered.
โอเคครับอธิบาย skill กันนิดนึงครับ skill หนึ่งก็ ยิงนะครับสร้างความเสียหายตามเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเราบวกกับ ของ skill นะ สามารถกด Q เพื่อเปลี่ยนทิศทางได้นะผมพูดเร็วมาหน่อย รู้สึกว่ามันมีเสมหะในลำคอ skill 2ก็ กำหนดพื้นที่นะครับ
มีอันติมั้งเปล่าเข้าไปเลยกูมีอันติอยู่
มันจะยิง missile ไปนะครับ missile มันจะสร้างความเสียหายและทำให้ติด slow ครับ skill 3มันเป็น passive นะครับ
Artillery ยิง ulti ไปก่อนก็ได้มั้ง
เพิ่มระยะการโจมตีของ skill 1และ2ของเรามันเพิ่มระยะการโจมตีทั้งหมดเลยนะถ้าผมจำผิดน่าจะทั้งหมดนะ
ยิงอันติไปเลยมันตายอยู่แล้ว
มี ulti ยังไงอะครับเวล5อยู่เลยเนี่ย
เอาเหรอ
เอาหรอเฉยเลย
Aye, aye, I'm going. A short donor, that is. You can be a pretty
เฮ้ยถอยเลยไม่ไหวหรอก
เฮ้ยมันไม่ไหวได้ไงอะ
เก่านะ
Get me scunnered with this here.
อ๋อคนโดนทิ้ง
กูกำลังไปกูกำลังไปขึ้นมา
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
อุ้ย
A short donor, that is.
เออ
ยิงระยะเผาขน กันพลาด <laughs> ดีนะดัตมันยังเหลืออันหนึ่ง ส่วน ulti ก็คือยิงตอร์ปิโดนะครับ มันจะทำ damage แล้วทำให้เป้าหมายติด stun นะครับยิ่งเป้าหมายวิ่งออกห่างเราเยอะเท่าไหร่นะครับมันยิ่ง stun นานขึ้นเท่านั้นนะครับ มีคาถาฟ้ามันจะแยกเป็น2ลูกนะครับอีกลูกหนึ่งมันจะสุ่มเป้าหมายได้อยู่ใกล้ที่สุดนะ เดี๋ยวผมเล่น Artillery กิมมอร์ดีกว่าปะ
เราไม่ระวัง
เล่นได้นะ เพราะว่า skill หนึ่งมันเหมือนการโจมตีธรรมดา ทุก skill ที่เราทำ damage มันติด Grimoire หมดเลยไง มีไอ้ golden นี่วะ ผมไม่ได้ระวังอ่ะ
มาฆ่าบนมาฆ่าบน
ผมลืมไปเลยว่ามี golden view หนูก็ต้องออกนะเนี่ยเกมเนี้ย
No matter the times you press that, it will nae gonna work.
ลวงสองไปดิ
Aye,
กูไม่ได้สิเจอไอ้สัตว์เอ้ย
เราเป็นตัวที่ damage จัดจ้านนะครับยิ่ง damage เยอะยิ่งยิงแรงมากเลยนะแต่ไม่รู้ว่าจะโดนสะท้อนตายหรือเปล่านะครับอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ
Defend your buildings, damn it!
ชิ้นแรกเลยครับผมออกชิ้นแรกเลย regen mana ด้วย ไอเนี้ยหลายรอบแล้วจริงๆ ไปแล้วหัวปี
I'm just getting started.
เขาแบบ มันไส้ว่ะจริงๆ
Aye, I'm gonna. No matter the times you press that, it will gonna work.
ผมไม่รอดอ่ะ ผมไม่คิดว่าแม็กมันเขาจะ PK
Quit your havering.
ต้องพกหว่อนฟ้ามีสเกลอะนะ
โดนไม่โดนเลยได้อี
Jesse. Aye. Greet me.
ผมดันล่างก่อนแล้วกันนะครับเราไม่ได้อัพ skill 2ไว้ด้วยอ่ะ skill 2มันค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ
มึงไม่ต้องโดดเข้าไปก็ได้นะไม่จริงๆ
I'm gonna.
มึงก็โยน1-2ไปเลย
Aye, I'm gonna.
เกมนี้ออกเจดก็ได้นะปกติผมเล่น Artillery ผมก็ออกเจดนะเพิ่มระยะของ skill หนึ่งอ่ะมันยิงไกลขึ้นนะเยอะเลย
มีตีรอช่วยอยู่ เลนล่างนะหมายถึงเลนล่างนะ
แตกแกแตก
Me bonny lass.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
กลัวเข้ามาล่างว่ะ
Hoff, you're bowfing as a
ผมเป็นผู้นำเทรนเรื่องกิมมอร์แล้วตอนนี้ผมตัวไหนที่คิดว่าออกคุ้มแล้วผมออกหมดเลยตัวไหนที่แบบ skill มันหยิบย่อยแบบ spam damage หรือว่า spam skill ได้รัวๆผมคิดว่ามันออกมาแล้วมันคุ้มผมก็จะออกเนี่ย
Getting me scunnered
ไมดัส อะไรอย่างเงี้ยพวกไมดัสอามาดอน Artillery ก็ได้
Quit your
Calamity ผมยังออกเลย
สเกลสเกล
Getting me
เสียดายผมยิงหัวปีไปตรง ไอ้นี่แล้วอะดิ
เดี๋ยวบอกว่าเฮ้ย ออน
บิงไม่ได้ครับติดไลท์แบนเรา
Quit your havering.
แซนไม่ทำคอนเลยฟ้ามันจะฟาร์มไหวแล้ววะ
Aye, aye,
ไม่กูจะเล่น perk แล้วก็ตีเบิ้ล ไม่ฟาร์มมาตีลงช่วยด้วย
Short donor lies.
แทนตีแซนไม่ได้ cooldown 10 วิ20 วินะจริงๆก็ควร save ตัวเองไว้อะออกของฟาร์มไว้สักชิ้นก็ยังดี
แบ่งมันเดินกับสเกลตลอด
Aye, I'm going.
เออนี่แหละฟาร์มยากอยู่ถ้ากูเล่นฟาร์มอะ
Getting me scunnered with this.
คนตายไปไหนไม่มีติด้วยโอ้โหต้องมีติช่วยได้อยู่
Your havering. Contemptible. Aye, aye, I'm going. No matter the times you press that, it willn't gonna work, you numpty. Aye.
เกาน่าจะมาแล้วมั้งน่ะ
อะไรนะตีวี
Aye, I'm gonna. Haste. Short
โอ้ย
วิ่งมาวิ่งมากำลัง มาหากู
ไอ้เหี้ยคือแบบ กูมีทุก skill แต่แบบเพื่อนอยู่ข้างหลังกู
Just getting started.
กูได้แบบเล่นแบบไม่เข้าอะไอ้เหี้ย
ผมนี่ไล่ยิงแบบ ไล่เหมือนแบบตัวเองเป็นตัวแท้งเลยอะ
กำลังไปกำลัง
Bring it all down.
หมดแม็ก
You and I are gonna be real good friends.
60 วิอะฆ่าได้อยู่อะ
ฮะ
เกาอะ
มาล่าวะ
60 วิ โอ้โห60 วิพระเจ้า
กูบิงแล้ว
เอาดิใส่แม่งเลยเจอเดี๋ยวรอเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เอาวะ60 วิมีค่าอย่ามาซ่าครับพี่
It willnae gonnae work, you
Shadow Warrior.
Greet me, bonny lass.
ผมนี่ผู้นำเทนกิมมอจริง
A short donor, that is.
ที่มีตัวมาอยู่รอเลยรอปะล่ะ
หมดแล้วนะ
รอเลย
ๆยิงไม่โดนอะ
หมด
หรือว่าโดนวะ เออโดนแหละโอเค
I'm gonna.
นึกว่าไม่โดนเนี่ย
A short donor, that is.
เอาจริงๆจังหวะเมื่อกี้ต่อให้เดโวเขา deny ตัวเองก็เขาไม่ตายนะผมได้ kill อยู่ดี
Me scunner.
มีติมีติห้าวจากว่ะไอ้เหี้ยแม่งสุดยอดว่ะใจแม่งได้ว่ะ
ไม่ได้มาแม่งเลย แล้วมันจับเนี่ย
Get me scunnered with this here.
แต่ถ้าออกของ damage มันอาจจะยิง
สเกลอะ
ตายไวกว่านี้นะ
Get me scunnered.
แต่มันก็ไม่ได้แย่นะครับ
เดี๋ยว
มันติดสถานะของกิมมอร์มันก็ทำ damage เป็นเวทอะ
I am gonna.
เอาดิบนมาบนมาบนกูมาอยู่
ลงเลยกูเนี่ยสเกล
Just get started.
No
เฮ้ย
You and I are gonna be real.
เกินไปนะจาน
Bring the base down.
ผมมาล่า Artillery เอ้ยไม่ใช่กูจะล่าตัวเองทำไมวะเนี่ยล่ากันเบดก่อนแล้วกัน
มาแล้วมาแล้ว
Quit your havering.
เดี๋ยวเข้าไว้
Get me scunnered with this here.
แจ๋วจานเออ ผมไม่มี damage อะ ถ้ามี damage น่าจะยิงตายเร็วกว่านี้อีกเนี่ย
Your bowfin is a cuddy's arse.
เออร้อยตายหน่อยไอ้สัตว์
Short donor, that is. Aye, aye, I'm gonna. Quit your havering.
แต่ออกอย่างนี้มันก็ได้ item regen mana นะ
ไอ้สัตว์นี่แม่ง
Donor, that is.
กิมมอสเห็นมาลด cooldown อีกอะอุ้ยดีดีของมันดี
Quit your havering.
เรียบร้อยตัวแตก ไงล่ะมึง
Aye, aye, I'm gonna.
รู้ปะวะ ไม่วิ่งมาอย่างนั้นนะ ไม่รู้อะวิ่งก่อนแล้วกัน ถอยจากเลยถอยจากเลย สเกลลึกปะวะ
เอานี่มา
ไม่ลึกลึกลึก
รอไว้รอไว้รอให้มันตีมึงทีนึงอ่ะ
ผมว่าลึกนะน่าจะลึกอะ
ตายบ่โดนซูมก็ตายมั้ง เอสทีดิ
ดัด
เรียบร้อย ไงล่ะ ยิงเจ็บเว้ย หาตัวพี่ไม่เจอเลือดน้องก็หายอ่ะแค่นั้นแหละ หมดแม็กหมดแม็ก กันเบดได้ BKB แล้วครับเขากัดฟันออก BKB เลยอ่ะ
ไปดิ
Defend your buildings, damn it!
มันอยู่ด้านหลังอ่ะ เข้าแล้วมันเข้ามึงแล้ว รอ
I am gonna.
ศัตรูหายไป
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
At bottom lane. Push, push.
เข้ากู
Bring the base down.
Destroyed a Legion tower.
เข้ากู
ขึ้นต้นไม้ยิงไม่โดนเหรอวะ ผมยังชอบเลย กูยิงไม่โดนเหรอวะเนี่ย
ไหว
เลยเดี๋ยวกูรอช่วย
กูก่อนนะ
ช่วยยังไงวะแสนสโลอย่างงี้เหรอ ก็ตายอยู่ดีปะวะ
I am gonna.
กูโดนเพื่อน เสียงหอกตุ๊ดเลยมึง โอ้โหสแคป เอลเดอร์ ไงล่ะ ล้ำ ผู้นำเทรน
Come here, you Jesse.
Defend your buildings, damn it!
Quit your havering.
เสียทีมันไม่นี่ให้ผมเนาะมันเป็น damage กายภาพถ้ามันเป็น damage เวทอ่ะมันจะดูดเลือดแบบคุ้มมากไง
ทีเดียวโอ้ยสัตว์เอ้ย
ใช้หมดนะ
Top, bottom, bite, destroy.
The Hellborn have destroyed a
ต่อยดิต่อยดิ
A short donut that is.
บิงไม่ได้ด้วย
เรียบร้อย
อยากฆ่าคนเลย
แซนผู้เก็บงาน
บน
หิว
Fingers out of your ears, you Nancy. Quit your havering.
แต่เสียที่สายนี้ผมมันหวังพึ่งทีมแบบเยอะมากเลยเว้ยมันไม่มีไอเทมหนีสักอย่างอะดูดิผม บล็อกก็ไม่มี BKB นูแยกล่างอย่างนี้ก็ยังไม่มีเลย
สู้ดิ
แต่มันก็มี damage ยิงนะ
หลังให้
แถมติดกิมมอได้ด้วยเห็นไหม
You and I are gonna be real good friends.
มันไม่กด BKB วะ
นี่จุดไปกิน
ไม่เบบี
มันต้องมีแหละมันต้องมีแหละ
ไอ้กันเบ็ดนี่ยังหลอนเลยนะ
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
A short donut.
คือกูอย่างชอบแรกๆแม่งโคตรฟอร์มเลยสัส
มันไม่ฟอร์มมันไปกับแบ็คมัสนี่อ่ะมึง
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
หมดแม็กเพื่อคุณเลย
เดี๋ยวกูรอซ้อน
ดังนั้นอินดับเข้าปะ
At middle lane, Vorax, bite, destroy. Bring it all down.
หมดแม็กหมดแม็กหมดแม็ก
You and I are gonna be real good friends.
อี
Just get
นัดหนึ่ง ยิงฟรีแบบอีสปอร์ต damage ไม่เยอะแต่ก็เจ็บอยู่นะ
A Legion barracks has
โกลเด้นวิวไปไหนวะ
ย่างต่อ
A Legion barracks
โอเคนะครับสำหรับเกมนี้ก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจกันนะครับผิดพลาดยังไงผมขอโทษด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับเกมมันบั๊กนะ ไปแล้วครับบายจ้า